เราประหยัด น้ำมะนาวเนาะเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันมีรสชาติเปรี้ยวๆอยู่แล้วอะ แต่ว่าคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเนี่ย เขาจะ เพิ่มความเผ็ดร้อนพริกแกงเราไม่ต้องใส่เยอะเกินไป คือถ้าเราแกงผักอื่นทั่วไปสมมติเราใส่อยู่1 ขีด ต่อน้ำ1 ลิตร สมมตินะคะ และถ้าเป็นหน่อไม้ส้มต้องลดลงมา ให้เหลือ3ใน4ตัดออกไปส่วนหนึ่ง ไม่งั้นโอ้โหเผ็ด เผ็ด เผ็ดมากเลยแหละมันเพิ่มความเผ็ดร้อนคุณสมบัติพิเศษของหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเนาะ หอมมาก วันนี้ทำแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เรามีเยอะเราทำใส่ขวดเอาไว้เนาะ หน่อไม้ส้มแซ่บๆสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ มาค่ะมาทานข้าวกัน เดี๋ยวอาหารจะเย็นจะไม่อร่อยนะคะ มีแกงส้ม ทุกอย่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆกำลังร้อนๆพรใช้เป็นหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเพราะว่าทำไว้เยอะช่วงหน้าฝนหน่อไม้ออกเยอะ ก็ถ้าไม่แปรรูปก็มันเก็บได้ไม่นานเนาะ ก็ต้องทำแปรรูปเอาไว้ สับๆดองใส่ขวดเอาไว้เก็บได้นานเก็บได้เป็นปีๆเลยนะถ้าทำแบบนี้แต่ต้องทำให้สะอาด น้ำต้องต้มให้สุกขวดต้องลวกให้สะอาด รับรองเก็บได้นานพอทำอย่างนี้ทุกปี เดี๋ยวพอหน้าร้อนหน่อไม้มันจะมีน้อยลงเนาะ ทำแบบนี้เราจะมีกินตลอดปี แล้วก็แหนมด้วยไข่เจียว อาจจะไม่สวยเนาะไข่เจียวพอพลิกกลับเนี่ย ไข่ มันแตกมันไม่เป็นแพ แล้วพอทำท่าจะเย็นมันยุบด้วยมันไม่ฟู แต่ก็ไม่เป็นไรเราเน้นความสะอาดความอร่อยมีคุณค่าทางอาหารเท่านั้นเอง เรื่องอื่นเป็นเรื่องรองทำเองกินเองนี่นะคะข้าว มานะคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ เมื่อกี้ตอนพาไอ้น้องไปเดินเล่นไปออกกำลังกาย เก็บมะนาวโห่มาว่าจะ ทำน้ำมะนาว แต่ยังไม่ได้ทำหรอก เก็บมาล้างก็ยังไม่ได้ล้างเลยอะ อันนี้มะม่วง เอาไว้ทำส้มตำตอนบ่ายๆเนาะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำเด้อ มานะคะ ทานพร้อมๆกันค่ะ